สวัสดีค่ะท่านผู้ชม DMC ทั่วโลกต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ DMC News กับข่าวต้นชั่วโมงในช่วง 10 นาฬิกาค่ะ ในช่วงนี้นะคะไปติดตามข่าวของศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติเบตงจังหวัดยะลาค่ะได้จัดกิจกรรมพัฒนาวัดเพื่อเตรียมจัดสถานที่สำหรับพิธีบรรพชาอุปสมบทตามโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2559 ค่ะ เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 คณะพระพี่เลี้ยงและนาคธรรมทายาทในโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษา ปีพุทธศักราช 2559 ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติเบตง บ้านบ่อน้ำร้อน หมู่ 2 ตำบลตาเนาะแม่เราะ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ได้ร่วมกันพัฒนาวัด จัดเตรียมสถานที่สำหรับพิธีบรรพชาอุปสมบท ณ วัดพุทธาธิวาส พระอารามหลวง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา โดยมีการปัดกวาดเช็ดถู ทั้งภายนอกและภายในพระอุโบสถ องค์พระประธาน องค์พระในพระอุโบสถ องค์พระบริเวณหน้าศาลาการประเรียน องค์พระใหญ่ พระพุทธธรรมกายมงคลประยูรเกศานนท์สุภพิธาน พระพุทธรูปทองสำริดองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวเบตง เพื่อสร้างความเลื่อมใสศรัทธาให้แก่พุทธศาสนิกชนที่พบเห็นสำหรับโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษาในครั้งนี้ ได้มีผู้สมัครอุปสมบทกว่า 20 ท่าน และสมัครบรรพชาสามเณรจำนวน 2 ท่าน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และสืบทอดประเพณีการบวชเข้าพรรษาของลูกผู้ชายซึ่งเป็นประเพณีที่ดีงามของคนไทยมาแต่โบราณกาลให้อยู่สืบต่อไป และที่สำคัญเป็นการบวชทดแทนคุณบิดามารดาอีกด้วยค่ะ